สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงนั้นไปประมาณ เกือบ2โลนะครับ ผมไม่แน่ใจประมาณนั้นนะครับ ไม่เกิน3โลหรอกครับ ก็ตรงข้าม โรงการเก็บกู้ระเบิดแห่งสปป.ลาวนะครับแผนกเก็บกู้ระเบิด ใช่ฮะแผนกเก็บกู้ระเบิด ของสปป.ลาวที่ นี่ครับคือเขาเก็บกู้ระเบิดจากสงครามนะครับ สมัยสงคราม ตรงนี้ก็จะมี นี่ครับ เป็นคิวรถนะครับ ไปอุดมไซแล้วก็ไป หลวงพระบางนะครับ ไปเมืองหลวง ก็หลวงพระบางก็จะมีวันละ 4-5 เที่ยว อุดมไซมีวันเที่ยวเดียวครับ 11 โมงครับ เป็นรถตู้มั่งเป็นรถบัสเล็กอย่างที่ผมเห็นนั่งอยู่บ้างครับ ก็ตรงนี้เป็นข้อมูลการเดินทางนะครับ นี่ฮะอยู่ตรงข้างหลังภูเขาข้างหน้าภูเขาเนี่ยครับ แล้วก็ปกติที่พักเนี่ยเขาจะอยู่ริมน้ำด้านโน้นนะครับ ตรงใกล้ๆท่าเรือ ออกจากท่าเรือ ถ้าเรามาจากทางเมืองงอยนะครับ เรือมาเนี่ยเขาก็จะมีรถ เขาเรียกรถอะไรอะรถสองแถวมาส่งเนี่ย ราคาก็ 5,000 กีบนะครับ 5,000 กีบ ก็ประมาณ 20 บาทนะครับ ก็จริงๆก็แพงอยู่ นะฮะ ตรงนี้มีรีสอร์ทผาอะไรสักอย่างฮะ ก็มีร้านค้ามีอะไรต่ออะไร นะครับ ก็เป็นข้อมูลการเดินทางไว้นะครับ คิวรถนะฮะจริงๆตรงนี้ไปซำเหนือมีรถไปนะครับ แต่ว่าต้องโทรมันจะเป็นรถผ่านจากหลวงพระบาง ต้องบอกบริษัทรถเขานะครับ เขาถึงจะแวะรับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ คิวรถ ที่ เมืองหนองเขียวครับ แขวงหลวงพระบางประเทศลาว